สวัสดีครับ ร้านกรนะครับ ร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งครับ ตัวนี้เป็น Chuck Taylor นะครับ อ่า ก็ เจ็ดสิบ นะครับ Chuck เจ็ดสิบ หรือเรียกก็ทราบว่า เจ็ดสิบ นะ กล่องสีแดงนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เจ็ดสิบ คือกล่องสีแดงนะ แบบนี้นะครับ อ่า ก็มีหลายสีเลย อ่า กล่องสีแดงแบบนี้คือ Made in Japan นะครับ มันไม่เกี่ยวกันนะครับ คนละแบบคนละรุ่นนะครับ เจ็ดสิบ ไม่มีขายที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ จะคนละแบบกันนะ อ่า บางคนเข้าใจว่าของญี่ปุ่นไม่ใช่นะครับ อ่า ก็ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ ขอบผ้าพื้นเคลือบเงานะครับ อ่า ขอบผ้านะครับ เจ็ดสิบ ก็จะขายดีสุดเลยตอนนี้นะครับ จะมีเยอะมากนะครับ ยี่สิบ กว่าสีนะตอนนี้ อ่า ของแท้ผลิตครั้งเดียวหมดแล้วหมดเลยนะครับ จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้จะออกเหลืองคล้ายๆเหลืองมัสตาร์ดนะ แต่ไม่ใช่นะครับ เหลืองมัสตาร์ดจะ จะ จะเข้มกว่านี้นะครับ อ่า มีเยอะมากนะครับ ยี่สิบ กว่าสีเลยนะครับ มีสีเลือดหมู มีสีแดง มีสีเขียว มีสีดำขาวครีมเยอะนะครับ อ่า ก็เบอร์รองเท้าเหมือนเดิมนะครับ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ไม่มีไซส์ครึ่งนะครับ ราคาป้ายนะครับ สามพันเก้าสิบ บาทนะครับ อ่า ตัวนี้มีหุ้มข้อกับไม่หุ้มข้อนะครับ เหลือง เหลืองเก่าจะเป็นเหลืองแป๊ดนะครับ อันนี้จะเหลืองเข้มกว่าเดิมกว่าอีกนิดนึงนะครับ จะกึ่งคล้ายๆมัสตาร์ดเลยนะครับ ตัวนี้ตัวจริงสวยเลย เหมือนเดิมนะครับ ของแท้ผลิตครั้งเดียวหมดแล้วหมดเลยนะครับ สนใจรีบซื้อได้เลยนะครับ ตอนนี้เหลือไม่ครบทุกเบอร์แล้วนะครับ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะ ไม่ได้ตุนของด้วยนะครับ อ่า มีน้อยนะครับ ร้านกรนะครับ ยังไงผมฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ